ต่อไปนะคะนักเรียนอ่าเป็นข้อ สอง นะคะ ข้อใดหาตัวหารร่วมของ ยี่สิบหก และ เจ็ดสิบสอง ได้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เนี่ยโจทย์ เหมือนกับข้อแรกเลยแต่แค่ว่าเปลี่ยนตัวเลขเฉยๆอะวิธีการหานะคะก็คือหาเหมือนข้อแรกเลย ก็คือเราต้องมาแยกตัวประกอบก่อนแล้วก็หาว่า ยี่สิบหก กับ เจ็ดสิบสอง เนี่ยมีอะไรที่หารลงตัวบ้างนะคะ ตัวประกอบ ของ ยี่สิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง นะคะ อะอะไรบ้างที่หาร ยี่สิบหก แล้วลงตัว ก็จะมีเป็น หนึ่ง มีเป็นอะไร สอง มีเป็น สิบสาม สอง ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบหก นั่นเอง ต่อไปนะ อันนี้จะเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบหก นะคะนักเรียน ต่อไปตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง ตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง อะไรบ้างที่หาร เจ็ดสิบสอง แล้วลงตัวคะนักเรียน อืม ก็จะมีเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วมีอะไรอีก มีเป็น หก หก แล้วก็ แปด แปด แล้วก็อะไร เก้า เก้า แล้วก็ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สอง สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง อืม สิบสอง หก เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ สิบแปด สิบแปด แล้วเป็นอะไร ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่ แปด ยี่สิบสี่ สาม เจ็ดสิบสอง แล้วก็ สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง อืม ต่อมาขั้นตอนต่อมานะ เราต้องมาหาว่า ตัวประกอบของ ยี่สิบหก และ เจ็ดสิบสอง เนี่ย มีอะไรกันบ้างที่ซ้ำกัน มีอะไรคะ มี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็มีอะไรอีก สิบสาม มีไหมที่ซ้ำกัน สิบสาม มีไหมคะที่ซ้ำกัน ไม่มี ยี่สิบหก มีไหมคะที่ซ้ำกัน ไม่มีตัดออก หลังจากที่เรา หาตัวหารที่ลงตัวได้แล้วนะคะ แล้วเราก็วิธีที่สองเนี่ยคือมาหาว่า มีตัวไหนบ้างที่ซ้ำกัน แล้วก็วิธีสุดท้าย ก็คือว่าเราต้อง หาตัวเลือกประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุด อืม ที่มีค่ามากที่สุดก็คืออะไร สอง อืม เพราะฉะนั้น สอง ก็คือ ตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุด หรือว่าหอรมอนั่นเอง ตัวหารร่วม วิธีการก็คือจะเหมือนข้อแรกเลย แต่แค่ว่าเปลี่ยนตัวเลือกเฉยๆค่ะนักเรียน นะ